สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ทำไมเจ้าที่ตำรวจต้องใส่ชุดฟิตจังคะ มันดูแบบอัตมุอัตมิอัจปุอัตปิมากเลย อ๋อ ที่จริงเขาไม่ได้อยากใส่ชุดฟิตหรอก ทำไมเจ้าที่ตำรวจต้องใส่ชุดฟิตจังคะ มันดูแบบอัตมุอัตมิอัจปุอัตปิมากเลย อ๋อ ที่จริงเขาไม่ได้อยากใส่ชุดฟิตหรอก ที่แรกชุดก็หลวมแหละ แต่ใส่ไปใส่มา
มีผัวยังจ๊ะน้องสาวมีผัวยังจ๊ะอ้าวน้องสาวมีผัวไหมจ๊ะ
กูอ้วน
มีผัวไหม
เห็นไหมเนี่ย
ผัวตัวน้อยน่ารัก
กูอ้วน กูไม่ได้อยากใส่ชุดฟิต
มีผัวไหม
กูอ้วน
หรือจะเอาสี่เหล่าทัพ ทัพเรือเขาว่าไข่เค็มพอเช็คทะเลทั้งวันทั้งคืนถ้าอากาศนั้นไข่จะแข็งอยู่บนที่สูงอากาศมันหนาวอ่ะทัพบกนั้นไข่ถลอกฝึกหัดฝึกหมอบจนไข่ถลอกนะจ๊ะ
กูอ้วนโอเคนะ
ตำรวจสุดหล่อนั้นเหรอ เป็นรูเพราะโดนผู้ร้ายยิง สนใจเราไหนเหรอจ๊ะ สนใจมีผัวไหมจ๊ะอ้าว
ถอดเสื้อระบบ
มีผัวไหมจ๊ะสนใจไหม
อัตโนพุง
สนใจมีผัวไหมจ๊ะอัตมุอัตมิอัตปุอัตปิสนใจมีผัวเราไหน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาให้ฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นของที่รักของเรา
ทำไมเจ้าที่ตำรวจต้องใส่ชุดฟิตจังคะ มันดูแบบอัตมุอัตมิอัจปุอัตปิมากเลย อ๋อ ที่จริงเขาไม่ได้อยากใส่ชุดฟิตหรอก ที่แรกชุดก็หลวมแหละ แต่ใส่ไปใส่มา
มีผัวยังจ๊ะน้องสาวมีผัวยังจ๊ะอ้าวน้องสาวมีผัวไหมจ๊ะ
กูอ้วน
มีผัวไหม
เห็นไหมเนี่ย
ผัวตัวน้อยน่ารัก
กูอ้วน กูไม่ได้อยากใส่ชุดฟิต
ใจมีผัวไหม
กูอ้วน
หรือจะเอาสี่เหล่าทัพ ทัพเรือเขาว่าไข่เค็มพอเช็คทะเลทั้งวันทั้งคืนถ้าอากาศนั้นไข่จะแข็งอยู่บนที่สูงอากาศมันหนาวอ่ะทัพบกนั้นไข่ถลอกฝึกหัดฝึกหมอบจนไข่ถลอกนะจ๊ะ
กูอ้วนโอเคนะ
ตำรวจสุดหล่อนั้นเหรอ เป็นรูเพราะโดนผู้ร้ายยิง สนใจเราไหนเหรอจ๊ะ สนใจมีผัวไหมจ๊ะอ้าว
ถอดเสื้อระบบ
มีผัวไหมจ๊ะสนใจไหม
อัตโนพุง
สนใจมีผัวไหมจ๊ะอัตมุอัตมิอัตปุอัตปิสนใจมีผัวเราไหน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาให้ฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นของที่รักของเรา
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ